สวัสดีคนหลงที่หลุดเข้ามาทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Tales of Seikyu เกมแฟนตาซี sandbox ที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกโยไค จัดการฟาร์ม สำรวจโลก ผูกสัมพันธ์กับชาวบ้าน ค้นหาความลับของตระกูลสุนัขจิ้งจอกและพ่อแม่ของเรา ซึ่ง Tales of Seikyu สามารถเล่นได้บน PC PS5 และ Xbox เปิดวางจำหน่ายบน Steam แบบ Early Access ในวันที่ 21 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา ในราคา 495 บาทครับผม Tales of Seikyu จะมี setting อยู่บนหมู่เกาะที่ห่างไกลจากโลกมนุษย์ ชาวบ้านทุกคนจะเป็นโยไคที่ใช้ชีวิตอยู่ในร่างมนุษย์ บรรยากาศในเกมจะให้ความรู้สึก cozy อบอุ่น เหมือนแถบชนบทในแบบญี่ปุ่น โดยเราจะเป็นผู้เหลือรอดของตระกูลสุนัขจิ้งจอก หนึ่งในตระกูลผู้นำอันแข็งแกร่งของโยไค จากการที่พ่อแม่ของเราหายตัวไป และทิ้งเบาะแสคำว่าเซคิวทิ้งไว้บนกระดาษ หรือก็คือชื่อเกาะในตัวเกม ก็ทำให้เราและจิ้งจอกน้องสาวของเรา คอน ได้ทำการเดินทางมายังเกาะเซคิว เพื่อตามหาพ่อแม่และไขปริศนาการหายตัวไปของคนในตระกูลจิ้งจอก เริ่มแรกตอนเราเข้าเกมมาเราจะสามารถเลือกเพศของตัวละครเราได้ ซึ่งเราจะเลือกได้แค่นั้นเลยครับ เราจะ customize อะไรตัวละครเราเพิ่มไม่ได้ แต่ในอนาคตทาง roadmap ก็มีระบุเรื่องการปรับแต่งทรงผมต่างๆได้ครับ หลังจากนั้นครับก็จะเหมือนเกมทำฟาร์มทั่วๆไป เราจะได้ไปเจอผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในที่นี้ก็คือยุย เพื่อพาเราไปแนะนำพบปะกับคนในเกาะคร่าวๆ รวมทั้งแนะนำระบบการเล่นและการควบคุมในเกม โดยในเกมนี้เราจะมีสล็อตอยู่ 3 อย่างครับ อุปกรณ์สวมใส่ ฟอร์มในการแปลงร่าง และของกดใช้ ในส่วนนี้ผมรู้สึกว่าเกมตั้งใจทำระบบควบคุมออกมาให้เอื้ออำนวยกับคนที่ใช้ controller แต่ผมที่ใช้คีย์บอร์ดก็ไม่ได้ถึงกับมีปัญหาหรือรู้สึกยากอะไร เพราะเกมนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำฟาร์ม อย่างขวาน พลั่ว หรือจอบครับ เราใช้อาวุธในการตัดไม้และขุดหินได้เลย อุปกรณ์ที่เราจะต้องสลับไปสลับมาเลยเนี่ยจะมีแค่ 2 อย่าง คืออาวุธกับเบ็ดตกปลาครับ แต่พอเราใช้อาวุธตัดไม้แล้วแอนิเมชันมันเลยออกมารู้สึกแข็งๆ ส่วนตัวมันทำให้ผมตัดไม้และขุดหินลำบาก กดไม่โดนในบางที เพราะเกมนี้เราจะล็อก object ได้แค่ monster ตอนต่อสู้ ในส่วนของ Fast Travel ของเกมนี้จะเป็นในรูปแบบของ shrine ที่เราเปิดเอาไว้ ซึ่งเราสามารถใช้คุยกับบรรพบุรุษที่จะให้ความรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับตระกูลของเราเพิ่มเติม โดยเราสามารถ Fast Travel ตอนเราอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปที่ shrine ซึ่งในจุดนี้ผมว่าดีมากๆ เพราะว่าแผนที่ในเกาะค่อนข้างกว้างในระดับหนึ่งเลยครับ มาพูดถึงกิจกรรมหลักจากการทำฟาร์มกันบ้างครับ การทำฟาร์มในเกมนี้เราจะใช้การเปลี่ยนร่างของเราเป็นหมูป่า เพื่อพรวนดินให้สามารถโรยเมล็ดเพาะปลูกได้ แต่พื้นที่ในการพรวนดินเพาะปลูกในบ้านของเรานั้นเราไม่สามารถทำเองได้ เราจะต้องไปจ่ายค่า Field Expansion ในร้านค้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมแอบรู้สึกว่าตัวเกมตั้งใจจะ cap ความคืบหน้า และเงินที่เราสามารถทำได้ บังคับให้เราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน ทำให้ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากิจกรรมหลักที่ผมจะหมดเวลาไปกับเกมนี้จริงๆ คือการสำรวจซากโบราณครับ ซึ่งการสำรวจซากโบราณจะมีรูปแบบเป็นการปลดล็อกเป็นห้องๆไป ซึ่งจะมีทั้งขุดแร่ monster และแก้ปริศนา ซึ่งพอเคลียร์ห้องได้แล้วเราก็จะได้ Talisman ที่ใช้ในการอัปเกรดร่างแปลงต่างๆ ซึ่งจะปลดล็อก skill ใหม่ๆของร่างนั้นๆด้วย โดยในซากโบราณเราก็จะพบกับรูปภาพต่างๆ ที่จะบอกถึงเนื้อเรื่องของอินาริ เทพีแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเก็บเกี่ยว และชิ้นส่วน Tales of Glory ความรู้ที่เทพีได้มอบให้ตระกูลจิ้งจอก และในซากโบราณก็จะมีบอส monster อยู่ ซึ่งพอชนะได้แล้วเราก็จะปลดล็อกความสามารถในการแปลงร่างเพิ่มเติมเพื่อไปยังพื้นที่ใหม่ๆ อย่างสลามที่ใช้ดำน้ำและร่างนกที่ใช้บินข้ามหน้าผา ที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกมาให้ดูอีกด้วย นอกจาก skill ของร่างแปลงต่างๆของเรา ตัวเกมก็ยังมีระบบ life skill ครับผม แต่ตัวเกมไม่ได้บอกรายละเอียดกับเราครับว่า level up แล้วเราจะได้อะไรบ้าง ที่ผมเห็นก็จะมีแค่ปลดล็อก quest เนื้อเรื่องของ NPC บางคน ส่วนค่าสถานะต่างๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจ สุดท้ายนี้ที่ผมอยากพูดถึงจะเป็นส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับเกมนี้ กับการที่ตัวเกมใช้ภาพของเฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบเดียวกันหมดเลย คือกล่องไม้ครับผม นอกจาก display ในร้านค้าแล้ว ถ้าเราไม่เคย craft หรือได้ของชิ้นนั้นมาก่อนเลย เราจะเห็นแค่กล่องไม้ไม่มีตัวอย่างให้ดู อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าจะทำมาทำไมแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งครับจะเป็นจิ้งจอกน้องสาวของเราคอน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าน้องน่ารักน่าหมั่นเขี้ยว ผมชอบแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆ แต่เกมให้น้องวิ่งตามเราไปทุกที่เลยครับ ซึ่งผมหมายถึงทุกที่จริงๆ แล้วเกมนี้ไม่ได้มีระบบ looting หรือ pick up ไอเทมที่ drop มาให้เรา เราจะต้องทำการกดเก็บเอง แล้วพอน้องวิ่งตามเราตลอดทำให้เวลาเราเก็บของบางทีมันไปกดโดนตัวน้อง แล้วกลายเป็นเข้าบทสนทนาทำให้เสียจังหวะในการเล่น ผมพอเข้าใจครับว่าบางทีตัวเกมอาจกลัวเราเหงาเล่นคนเดียว เลยให้น้องติดตามมาด้วย แต่ผมรู้สึกว่าเราควรมีตัวเลือกที่จะให้น้องติดตาม หรือให้น้องไปใช้ชีวิตเดินเล่นในเมือง หรืออยู่ในบ้านตามความถนัดของผู้เล่นเป็นคนๆไป สรุปครับ ทั้งนี้ถึงพอผมพูดออกมาแล้วจะดูมีข้อติ หรือสิ่งที่ผมไม่ชอบในระดับหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่า Tales of Seikyu เป็นเกมที่มีเสน่ห์ มีความ unique ของตัวเอง เล่าเรื่องออกมาได้สนุก ทั้งตัวละครและบรรยากาศที่ออกแบบมาแล้วถ่ายทอดอารมณ์ ความอบอุ่นความน่ารักได้ดี ผมสามารถเห็นภาพตัวเองใช้เวลาเล่นเกมนี้เป็น 10 10 ชั่วโมงได้ เพียงแต่ตัวเกมยังขาด Quality of Life ที่ทำให้การเล่นเกมนี้ลื่นไหลไปอยู่หลาย ๆ อย่าง ส่วนตัวแล้วถ้าจะให้พูดว่าควรซื้อเกมตอนนี้เลยไหม ผมคิดว่าถ้าคุณถูกใจเนื้อเรื่องชอบบรรยากาศในเกมแบบนี้ ผมว่าคุณสามารถ enjoy ไปกับเกมนี้ได้แน่ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้เกมที่เล่นสนุกลื่นไหลที่มาก่อนเนื้อเรื่อง ผมว่าอาจจะต้องรออัปเดตสักระยะหนึ่งก่อน เพราะเกมนี้เพิ่งออกมาแบบ Early Access แล้วจากคุณภาพเนื้อหาที่ทำมาตอนนี้ ผมว่าเกมนี้มีโอกาสพัฒนา แล้วทำตัวเกมให้ดีกว่านี้ได้เยอะครับ ถ้าใครได้ซื้อเกมมาแล้ว หรือมีความเห็นยังไงก็สามารถบอกกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อน Enjoy ครับผม